นะครับ พระเอกแก้วนี่อายุ16นะครับไว้หนวดทรงนักเลงนิดๆนั่งอยู่ด้านหลัง อาจจะมองไม่ค่อยถนัดในด้านตรง พอลองยกเก้าอี้หลบหน้าพระเอกหน่อยครับคุณประกิต หลบหน้า นั่งให้เรียบร้อยแท่งกิ่วหลายเด้อบักหำน้อย <laughs> พระเอกแก้ว วันนี้สวมบทบาทเป็นพ่อบ้านฝันซื่อนะครับวันนี้เหยี่ยวถลาลม สำหรับพระเอกอีกผู้หนึ่งเหมือนกันครับเรียกว่าใช้พระเอกสองตัวด้วยกันคือพระเอกประกิตกลับมานั่งที่เก่าครับ มองอะไรอ่ะ คุณประกิต นั่งที่เก่า เข้าที่เลยครับนั่งให้เรียบร้อย วันนี้ประกิตสวมบทบาทเป็นหลี่ถัง ยุงกัดนะฮะ <laughs> แล้วก็ติดตามมาด้วยเด็กหญิงจ้อยจ็อกกี้จอมซนนะครับ เด็กหญิงจ้อยเอาหลับเลยไงครับ ยังไม่ได้เลยหลับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอปลุกก่อนนะ จ้อย จ้อย ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเข้าใจไหมครับตั้งใจหน่อย เข้าใจเปล่าครับพยายามตั้งใจหน่อยอย่าเพิ่งหลับ กำนันช่วยปลุกทีไป นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทางนี้ทางนี้ <laughs> ไวดีเหลือเกินนะ <laughs> ไปไวดีเหลือเกินเอาละครับเด็กหญิงจ้อยเป็นจ็อกกี้จอมซนนะครับเอาเท้าลงนะเท้าเท้าครับ พี่ตีนนะ เด็กหญิงจ้อยจ็อกกี้จอมซนแล้วก็ติดตามมาด้วย คุณกานิกานะครับซึ่งมาร้องแทนคุณกาญจนานะครับซึ่งกาญจนาได้ป่วยนะครับก็ยังไม่หายดีก็จะให้คุณกานิกามาร้องเพลงแทน ลุกขึ้นยืนโชว์ตัวหน่อยฮะคุณกานิกา นักร้องยังใหม่นะครับ หันหน้าออกนะครับพยายามหันหน้าออกเอามาวางไว้บนนี้เลยนะฮะจะได้เลื่อนที่หน่อยนะครับง่ายดีนะฮะเอาละครับนะ อย่าไปเล่นกับทหาร เดี๋ยวก็โดนปืนฟาดหัวหรอกนั่นน่ะ นั่งให้เรียบร้อยนั่งให้สวยๆเอาละครับใช้ได้ แล้วก็ยังติดตามมาด้วย คุณ นู่นนะตอนนี้ตอนแนะนำตรงนู้นก่อนนะครับด้านขวามือสุดนะครับ นี่ก็เป็นลิงน้องใหม่เหมือนกันนะครับซึ่งอนาคตต่อไปก็จะพยายามเลียนแบบกาญจนามานะครับเพราะว่าเป็นการผ่อนปลนเพื่อไม่ให้เขาเหนื่อยมากนะครับสำหรับครับผู้นี้ก็คือคุณบุญรอดนะครับซึ่งตอนนี้ยังใหม่มากเหมือนกันนะครับ เอาละครับแล้วก็แสดงเรื่องอะไรวันนี้ขอเชิญคุณประกอบรายงานชื่อเรื่องเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ละครลิงสากลเสนอ เหยี่ยวถลาลมครับอาจจะรีบไปไหนแล้วครับเนี่ย ให้มันแข็งแรงหน่อยครับ ให้มันแข็งแรงหน่อย ไอ้คู่นี้มันยังไงของมันนะ นั่งเฉยๆครับเหยี่ยวถลาลมครับผมเอาละนั่งให้เรียบร้อยที่อยู่ไหนที่เราอะหลงทิศเหรอ มาตะกแตน นี่ขอโทษนะทางนี้ครับทางนี้ นี่ไอเสือ เอาคุณกายไปก่อนครับคุณกายรู้สึกจะวุ่นวายเหลือเกินนะฮะ เด็กชายเพชรผมก็ยังไม่ได้โชว์นะครับเด็กชายเพชรนี่ก็กระโดดลอดบ่วงไฟ บางคนบอกแหมน่าจะเอามาแล้ว20ตัวเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเขียนเห็นนะฮะ บางคนบอกแหมไล่มา20ตัวมันมาน้อยไปหน่อยอย่างนี้นะฮะถ้า20ตัวนี่ไม่ได้ดูแล้วครับละครลิงนะฮะดูลิงไล่กัดกันอย่างเดียวพอเลยครับนะฮะเอากันแค่ที่เห็นเนี่ยแหละครับวุ่นวายเอา เด็กชายเพชรครับเด็กชายเพชรอีกตัวนะฮะ นี่ครับเด็กชายเพชรนะกำลังโดดรถเต้นอยู่เป็นลูกของพระเอกแท้ๆนะครับชื่อเด็กชายเพชรนะครับลูกของพระเอกแก้วเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาคุณประกิตเข้าประจำหน้าที่แสดงได้เลยครับ คุณประกิต เข้าประจำหน้าที่ครับที่อยู่ไหน ที่อยู่นี่เหรอ ใช่เหรอ ฮะ คุณประกิต นี่จะนอนแล้วท่านผู้ชมก็ชมหรือไงเนี่ย ไปเข้าที่ครับ ถ้าไม่ไปไข่ต้ม3ลูกหายนะตะกแตนอดด้วย ว่าไง ไม่เล่นใช่ไหม พี่เลี้ยงไม่ต้องจ่ายนะพี่เลี้ยงไม่ เล่นเล่นครับ ผมคิดว่าไม่เล่น <laughs> เอาละครับเข้าเรื่องครับวันนี้เหยี่ยวถลาลมนะครับจาก ศิลปการละครลิงครับ ตัวละครให้พร้อมนะครับ สมมุติเรื่องขึ้นซะก่อน อ้าวขออภัยครับแหมรู้สึกว่าเพลงจะมาก่อนนะ <laughs> เพลงของคุณกติกาจะออกก่อนซะแล้ว ขอเป็นเหยี่ยวถลาลมคือรู้สึกว่าถ้าเล่นหลายๆเรื่องก็จะสับสนสักหน่อยนะครับแต่ไงคุณหลีถัง สบายดีเหรอ บอกให้ฝึกวิชาฝีมือให้ฝึกให้ฝึกแต่ก็ไม่ยอมฝึกหนีแต่เที่ยวบาร์เที่ยวไนท์คลับเข้าแต่สนามม้า เที่ยวแต่ซ่องนางโลมใช้ไม่ได้ พ่อของเราหลีเถียนหลงถูกฆ่าตายไปจะไม่แก้แค้นทีเดียวแล้วเอาภาคแค่นี้พอเพื่อเป็นการเสียเวลาวันนี้ใช้วิชาฝีมือสัก3ชุดสัก3เพลงเข้าใจไหมใช้วิชาฝีมือหน่อยเอาเพลงแรกเริ่มเลยยกเก้าอี้ถอย5 ลี้เลยถอยหลังออกไกลๆเลย ยกเก้าอี้นะฮะถอย รู้จักคำว่าถอยไหมครับถอยหลังออกอ่ะ ยก จะบ้าหรือไงเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงนั่นน่ะ ถอยออกไปอีกนะฮะ พอแล้วครับพอแล้วใช้ได้ยิ่งถอยยิ่งเข้าครับ วันนี้ให้วิชาฝึกคือวิชาเพลงมีดคู่นะครับเพราะว่า หลีถังของเราหรือว่าประกิตของเรานี่ถนัดมากคือวิชามีดคู่ใช้มีด2เล่มนะครับ รู้สึกว่าพ่อบ้านจะนั่งไม่ค่อยสวยนะครับ ผมว่างี้ดีกว่าไปให้ผมนะครับ ไปให้ผมนะ อ้าว นี่ดูดนะครับ แล้วกัน ขอให้ผมฮะ แล้วรู้สึกว่าพ่อบ้านจะนั่งผิดปกตินะครับ เพราะที่บ้านพ่อบ้านนี่ถือไม้เท้าตีนคีบอย่างเงี้ย ใช้มือครับใช้มือใช้มือ นั่งนี้ซึมแล้วกันนะเรานะ นั่งให้แข็งแรงหน่อย เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า ชุดแรกครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอเชิญพบกับลีถังครับนักดาบไร้เทียมทานเอารับดาบเลยคุณลีถัง คุณลีถัง คุณลีถัง ไม่ใช่เวลามานั่งเกาก็ดูนะครับเนี่ย รับดาบครับ จะนั่งเกาอีกนานไหมเนี่ย ลีถัง โอ้สงสัยยังไม่ได้ดูซะแล้วครับเพราะว่าลีถังผมนี่เป็นลิงที่แปลกมากคือก่อนที่รับดาบจะต้องมีปีมวยเอาใจเขาหน่อยคือว่าเสริมกำลังใจถ้าไม่มีปีมวยน่ากลัวไม่ดูแน่ครับไม่เชื่อลองตื้อดูก็ได้ เอานิดเดียวนะแมวเลยอ่ะแน่นะจริงๆเลย แมวแน่ แล้วทำไงเอาปีช่วยหน่อยครับปีไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ดูครับเอาปีช่วยกันหน่อยครับลีถังปี ดียังครับ ได้ยินเสียงปุ๊บส่งดาบใหม่ครั้งครับ รับดาบเรียบร้อยเป็นหน้าที่นักดาบ ครูฝึกสมมุติตัวทันทีฟังคำสั่งเมื่อเวลาครูฝึกสั่งเข้าใจไหมครับคุณลีถังเข้าใจนะ แข็งแรงด้วย โอเค เข้าใจพอแล้วเดี๋ยวคอหักอะ ซอยผีตามไปเลยนะ ชุดแรกเพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอ พบกับคุณ หลีถังไว้ก่อนในชุดแรกนักดาบไร้เทียมทานฝึกวิชาเพลงดาบก่อนเอาขอสั่งหลีถังลงนั่งล่าง ชุดแรกครับนักดาบไร้เทียมทานนั่งล่างเลยครับคุณหลีถัง คุณหลีถัง คุณเนี่ยดูลิ้นดิเก็บได้มั่งอย่ายาวมากลงมานั่งล่าง ไม่ได้ยินเลยแหละครับเนี่ย อุ๊ยตายแล้วคุณหนวก ไม่ยินเลย เริ่มพูดดังเกินไป อ๋อต้องสายดังเกินไปครับหาว่าดูถูกเขาเอาอย่างนี้แล้วกันผมลองกระซิบกระซาบดูหน่อยเผื่อได้ยินมั่งนะครับ คุณหลีถังนั่งล่างอ๋อ เพิ่งได้ยินเหรอครับเพิ่งได้ยินหูหนวกอ๋อผมไม่ว่าคุณหลีถังหรอกถ้าเดี๋ยวท่านหนวกอีกนี่ถังแตกนะเข้าใจไหมครับ ไม่เป็นไรครับเอาเข้ามาใกล้หน่อยครับ จับดาบให้แน่นฟังคำสั่งให้ดี ขอสั่งหลีถังยืนขึ้นเลยทดสอบวิชาเพลงดาบหน่อยอ่ะจะถอดเสื้อเล่นหรือไงนะ แม่ กัดไม่อยู่นะเอาหลีถังยืนเลยยืนฟังทดสอบวิชาก่อนยืนเลยพอบอกยืนไม่ต้องห่วงครับหลีถังเป็นลิงที่รู้มากพอบอกยืนปุ๊บยืนเลยครับยืนเลยยืนฟัน ลีถังนี่ยืนเหรอ โอ้อุตส่าห์คุยอย่างดีเลยนะเนี่ยแม่ลิงผมรู้เดี๋ยวขออภัยครับลีถังอาจจะฟังผิดครับลุกก่อนก่อน ลุก ลุก ไม่ลุก พอบ้านยังไงเหยียบสักทีตามระเบียบลุกแล้ว ใจเย็นๆลุกแล้ว นั่งเรียบร้อยดีเหลือเกินนะท่านนะ นั่งมาเรียบร้อยหน่อยครับ ลีถังพยายามฟังหน่อยนะครับว่าเขาสั่งว่าอะไรเขาสั่งปุ๊บทำปั๊บแต่ไม่ใช่ทำชุยๆต้องทำให้ดีด้วยเข้าใจไหมครับเอาใหม่ ขอสั่งลีถังยืนขึ้นเลยฟันดาบเมื่อครู่นี้อาจจะฟังผิดตอนนี้ลีถังฟังไม่ผิดแน่เอายืนเลยครับยืน นี่จะเล่นไหมเนี่ย จะนอนฟันเหรอไหนขึ้นมาคุยรู้เรื่องก่อนสิ ยัง พ่อบ้านจะรู้แล้ว จะนอนใช่ไหมครับอยากนอนเอ้าลีถังอยากนอนผมไม่อยากขัดใจลีถังครับนอนก็ฟันได้ ขอสั่งลีถังนอนลงเลยฟันดาบเอ้านอนเลยครับนอนเลยเนาะ นี่ท่านอนเหรอ แล้วมันโดมาเงี้ย แม่เล่นดีเหลือเกินรางวัล ฮะ ฮะ อ๋อถึงว่าทำไมหลีถังสั่งยืนนอนสั่งนอนยืนท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าหลีถังก็มีมีดคู่อยู่ในมือแล้วนะครับสองเล่มนะฮะใครทำอะไรไม่ได้ร้ายดาบไวซะด้วย อะไร โอ้โห ดาบไวไหนไหนลองใหม่ทีจ้าเอ๋ป๊อกจ้าเอ๋จ้าโอ้โหไวครับ เป็นอะไร คุณเป็นอะไร ดูซะก่อนเวลาดาบจะลงมันจะมีเสียงดังจ้าเอ๋ป๊อก ใช่ไหมฮะ เวลาป๊อกก็รับปุ๊บเลยถ้าไม่ป๊อกไม่ต้องรับเข้าใจไหมครับอยากจะรู้ว่ามือกับประสาทหูคุณนี่ใครเอาไวกว่ากันไหนลองดิ จ้าเอ๋ป๊อก พอเผลอปุ๊บป๊อก เผลอป๊อก ไม่เผลอยังไม่ป๊อกยัง ให้เผลอแล้วก่อนพอเผลอแล้วมันป๊อกมีดวิเศษมีดวิเศษดูให้ดีจะเอ๋ป๊อก พอเผลอเดี๋ยว พอเผลอปุ๊บ ป๊อก เผลอปุ๊บ ป๊อก เดี๋ยว มันคันครับคันก็ต้องเการะวังให้ดีนะครับพอเผลอปุ๊บป๊อกละทีนะครับอย่าลืมนะจะเอฟป๊อก จะเอฟป๊อกป๊อกป๊อกแหมเก่งมากจะเอฟป๊อก ป๊อกป๊อก ก็มันป๊อกสองครั้งนะครับ มันป๊อกสองครั้งก็ต้องสองทีแล้วถ้าคุณรับทีเดียวมันก็ลงหัวคุณทีหนึ่งอันนี้โทษผมไม่ได้นะคุณเองนะ อยากจะรู้ว่าหลีถังนี่ดาบไวขนาดไหนวิชาถึงขั้นไหนแล้วทดสอบเอาจริงเลยนะครับคำสั่งที่แท้จริงขอเชิญคุณหลีถังยืนขึ้นเลยครับทดสอบวิชาดาบ ดาบให้แน่นนะ สมาธิคล่องแคล่ว อะไรพลาดห้ามพลาดเด็กเข้าใจไหมฮะ ยืน คอขาดหัวผ่าซี่ท้องทะลุทุกเป้าระวัง ซ้ายหัวหัวหัวขวาหัวขวาหัวซ้ายหัวขวาหัวขวาหัวซ้ายหัวหัวขวาหัวขวาหัวซ้ายซ้ายหัว ขอโทษนะฟันดาบนะครับไม่ใช่กัดกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องยื่นหน้ายาเขี้ยวเข้าใจไหมครับตั้งใจหน่อยเอาใหม่อีกทีให้มันแข็งแรงหน่อยครับจับดาบให้มันมั่น1 2 3ซ้ายหัวหัวหัวฝาหัวซ้าย ดัง เป็นไรฮะทำไมถึงตูดโดนโด่งงั้นนะครับนั่งให้ดีๆนะครับนั่งให้เรียบร้อยระวังเตรียมตัวรับ อ๋อเดี๋ยวคุณหลีถังอย่าไปรังแกพ่อบ้านเขาพ่อบ้านเขาอายุมากแล้วอายุตั้ง15 16แล้วคุณต้องจับดาบสูงๆเพราะถ้าคุณรู้ว่าถ้ายกดาบต่ำมากเกินไปดาบจะเลยลงไปหัวอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคุณอย่าไปแกล้งเขาสิครับต้องให้มันแข็งแรงนะครับยกให้สูงๆหน่อยไม่งั้นลงหัวกันเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เข้าใจไหมฮะคุณต้องเข้าใจนะครับเอาละครับเตรียมตัวเอาใหม่อีกที ระวังหัวหัวฝาหัว ไม่เมื่อยยังไงครับเนี่ย อ๋อเมื่อยอะคิดว่าไม่เมื่อย หัวฝาหัวซ้ายหัวหัวหลัง เรื่องดาบไวนี่ต้องหลีถังครับถ้าเรื่องหลบไวต้องพ่อบ้านจริงไหมครับท่าน จริงหรือเปล่าครับ <laughs> คุณประกิตเป็นไรนะครับเนี่ย เขายังไม่แทงเลยจะตายได้ไงเนี่ย เดี๋ยวต้องพิสูจน์ดูหน่อย <laughs> ไหนลองใหม่ทีดิหัวหัวฝาหัวซ้ายหัวท้อง แทงท้องนั่งมองท้องเหรอ ฮาลาลีถังดีมากไปนอนเลยครับพักผ่อนหลับให้สบายเรื่องกินเรื่องนอนบอกคำเดียวหลับแล้ว <laughs> เอาละครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะต้อง ชาร์จเวลากันหน่อยนะครับตอนนี้ตัวละครของเรามันมีหลายตัวด้วยกันนะครับอันดับนี้ผมขอจัดเป็นชุดๆนะครับให้ท่านได้รับชมกันซะเลยชุดแรกชุดอันดับนี้ขอเชิญท่านพบกับเด็กหญิงจ้อยครับดิสโก้โชว์ให้ท่านชมทั้งหนึ่งชุดก่อนเพื่อความรวดเร็วเอาเตรียมตัว นี่จะขี่ม้าหรือจะพังม้า1 2 3โดดแข็งแรงหน่อยโดด แข็งแรงโดด โดด โดด โดด1 2โดด รู้จักโดดไหมครับโดดนะโดดเป็นไหม โดดได้นะครับไม่ใช่ขี่อยู่ท่าเดียวพยายามโดดหน่อยให้เวลานะโยกมันโดดหน่อยเข้าใจไหมครับโดดหน่อยโดดหน่อย โอ้โห โดดโดดหนึ่งสองโดด โดดโดด <laughs> โอ้โดดไม่ไหวนะอ้าวพอครับพอ ชุดพิเศษอีกหนึ่งชุดครับลิงลากรถ ประกิตมาเลยครับ ลากรถนะคุณลากรถไม่ใช่ไปนั่งรถ เดี๋ยวผู้โดยสารยังไม่ขึ้นเลยรีบไปไหนเดี๋ยวก็ตกรถตายหรอก ให้ผู้โดยสารขึ้นก่อน เอาป้ามาเลยมา <laughs> นั่งยังไงเขานั่งดีแล้วแกลากให้ดีๆหน่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คุณประกิตหมายทำไมมันยังเป็นอย่างนั้นยังลากไม่เสร็จเลยลากกลับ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 เลยงั้น ลากกลับไปเลย แหมพลาดทีเดียวไม่ลง เอา เชิญครับเชิญ เวลามีน้อยหันหน้าออกครับเอาขอบคุณก็แล้วหน่อยเอาพาไปเลยครับพาไปเลย เอาละครับฉากต่อไปตอนนี้พบกับ คุณกนิกาครับเสนอเสียงเพลงนะครับขอไปครับ กระโดดลอดบ่วงไฟครับจากเด็กชายเพชรครับ จากเด็กชายเพชรนะ วอร์ม โดดอย่างนี้มีหวังมีสิทธิ์ตายได้นะฮะ หนึ่งสอง เอาละครับจุดไฟ หลบไปหน่อยเดี๋ยวไฟไหม้ คัดเลือกจาก8ตัวได้มาตัวเดียวหนึ่ง สอง สามโดด นี่โดด มองไหนเราโดด เฮ็ดโดดลูกหนึ่งสองสามโดด ฮึบไหนนะกบ โดด ฮึบมา อีกทีครับอีกทีอีกที หนึ่งสองโดดฮึบมา อีกทีอีกทีใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วอีกที เอาเร็วกินออกแล้วหนึ่งสองโดดอีกทีหนึ่งโดด โดด แต่จ้องไม่น่าโดดเร็ว เฮ็ดโดดจะดีดิเสียเวลาเร็วหนึ่งสองสามโดด สายไฟตอนมันจะหมดนะ อีกหนึ่งชุดครับตอนนี้ชุดนี้พบกับเด็กคุณกนิกานะครับเสนอเสียงเพลงอันไพเราะนะครับให้ได้รับชมครับโอกาสนี้ขอเชิญพบกับคุณกนิกาได้เลยครับเอารับไมค์ร้องเพลงซะหน่อย เชิญนะครับ
หนึ่งเดียวคนนี้
ตบมือกำลังใจหน่อยครับ ตานาตาแทะลูกเดียวเลยนะ เอาแล้วครับ โอ้นักร้อง เอาละครับฉากนี้หนึ่งฉากนะครับเป็นฉากพิเศษนะครับซึ่งเป็นฉากซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับกำนัน พระเอกแก้วมากนะครับนั่นก็คือฉากชกมวยนะครับจาก พระเอกแก้วนะครับ โอกาสนี้ขอเชิญคู่ต่อสู้ของพระเอกแก้วครับ เชิญครับ มาแล้วครับใส่หัวมาด้วยใจเย็นใจเย็นใจเย็นคู่ปรับเก่าครับสำหรับฉากนี้เอาไม่มีการใช้อาวุธนะฮะ เอาละครับดูลีลาการต่อสู้นะครับจากพระเอกแก้ว หรือ พ่อบ้านกันหน่อยเตรียมตัวครับ พร้อมไหมยัง ไม่มีการใช้อาวุธตัวต่อตัวดูลีลาการชกครับถอยไปนิดหน่อย หลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อนเอาหลบไปก่อนเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นนะเราถือมือปลีเลยนะเรา เตรียมตัว1 2 3ชก ชกชก ชก ชกชกชกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นบอกให้ดีย้ายมีเรื่องใจเย็นชกชกชกใส่ เดี๋ยวขอโทษฮะลืมบอกกติกาครับชกได้ต่อยได้เตะได้ห้ามกัดนะครับ เข้าใจไหมครับเอาใหม่ครับห้ามกัดครับ1 2ชก เหยียบซ้ายซ้ายชกอัดเต็มที่ซ้าย แข็งแรงหน่อยอัดเต็มที่ ให้มันแข็งแรงหน่อยเต็มที่อัดเต็มที่ชก นะ อัดหน่อยแข็งแรง ซ้ายขวาชกชกขวาซ้ายเตะ เตะซ้ายอัด อย่าไปดึงกันเลยครับชก ชาร์จเต็มที่ชาร์จ อัด เป็นไงล้มเหมือนล้มซ้ำเลยดีไหม ใครจะซ้ำใครจะซ้ำประกิตเหรอฮะเปล่าครับผมไม่ได้ซ้ำหรอกครับ ผมเห็นพี่เป็นลมอยู่ฮะ <laughs> ที่ว่าจะซ้ำเก็บปืน1 2 3เก็บปืน เก็บปืนครับ ถ้าเก็บปืน1 2 3เก็บ ครับ อีกทีครับอีกทีอีกที ซ้ำอีกทีครับชาร์จ ชาร์จแงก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 ชาร์จแงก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 ประกิตไม่ช่วยแล้วเหรอ เอาละครับตอนนี้ก็จะเป็นชุดพิเศษอีกสักหนึ่งชุดนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทางด้านโน้นรู้สึกว่าแสดง ถึงความสามารถของ คุณ ไกลนี้ไม่แข็งแรงนักนะครับ ขอขวดหน่อยครับ ขอขวดหน่อย เพราะว่าพันแสมนี้เป็นการที่ฝึกหัดที่ยากมากนะครับก็จะต้องใช้ความพยายามกันอย่างที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นชุดที่กายกรรมนะครับเขาแสดงกันผมใช้ขวดหนึ่งลูกตะเดียวสิครับ แล้วจะรีบไปไหนล่ะครับใจเย็น ให้ผมสั่งไว้ก่อนเดียว เห็นไม่ได้เลยนะชอบแม่โขงไง เอานี่ขวดนี้ครับนี่ทางนี้นี่ หันหน้าออกนะฮะ แสดงความสามารถขึ้นไปเลี้ยงตัวบนปากขวด เลี้ยงให้ดีนะครับ เลี้ยงให้อยู่ พยายามย้ายขวดนั้นล้มได้ นะครับนี่เป็นการฝึกหัดลิงพัน ไม่ต้องช่วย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 ทางนี้มานี่ไม่ต้องช่วยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับขอใหม่อีกทีนะฮะ ขวดครับขวด นี่คุณนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งให้ดีๆเอ้า คุณไกลลองใช้ความสามารถครับ ขึ้นใหม่ครั้งนะฮะ ไม่ต้องไปมองนะครับไม่ต้องไปมองครับ หันหน้าออกนะหันหน้าออกนะครับ หันหน้าออกเอาละครับตั้งทรงตัวให้ดีนะครับ ตั้งทรงตัวให้ดี เอาละครับ ตอนนี้รับปืนครับ บนหลังแล้วนะฮะ ผมจะ ให้ดีหน่อยให้ดีหน่อยครับให้ดีหน่อยให้แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยขึ้น แข็งแรงครับแข็งแรง ให้มันอยู่สิครับให้มันอยู่ รับปืน แบก มายืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อยครับยืนโชว์หน่อยยืนโชว์หน่อยครับความสามารถแบกให้ดีนะครับปืน แบกให้ดีๆหน่อย เอาใหม่สวยๆครับสวยๆรับ แบกยังไงครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับให้มันแข็งแรงหน่อยลองยืนนะฮะลองยืนหน่อยนะครับยืนหน่อยลองยืนหน่อยฮะ เอาอย่างนี้เลยนะฮะ เอาละครับ อีกสักครั้งนะครับยืดบนปากขวดนะครับรับ ขึ้นใหม่ทีเอาหัวหายไปเลย หัวหายไปเลยเอาละครับเดี๋ยวอีกทีครับให้มันแข็งแรงหน่อย ขึ้น โอ้ย โหแตกเลยเอาขึ้นใหม่ตอนนี้เสียบตูดเลย ขึ้น ขึ้นดีๆ แข็งแรงนะครับ รับ แบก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  ไม่ไหวเลย สำหรับชุดต่างๆที่ท่านได้ชมผ่านไปแล้วนี้นะครับก็เป็นความสามารถของ ลิงในชุดนี้นะซึ่งผมก็ขอเรียนให้ทราบว่าการแสดงนั้นนะฮะลิงที่เรานำฝึกมาหัดนั้น ไปแนวไหนต้องไปแนวนั้นนะครับเพราะว่าการฝึกหัดหรือว่าเรื่องที่แสดงก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เล่นถ้าจะเรียกว่าเป็นชุดๆก็ว่าได้นะครับไม่เหมือนกับที่เที่ยวที่แล้วที่ผมแสดงมานั่นก็เป็นท้องเรื่องให้ชื่อว่าเหนือนักเลงนะครับซึ่งเป็นเรื่องสนุกสนานแต่วันนี้นำเอาลิงมาโชว์ความสามารถเป็นชุดๆให้ท่านได้ชมนะครับก็รู้สึกว่า ท่านที่ดูและชมมาแล้วนะครับจากเรื่องก็รู้สึกว่าจะสนุกดีนะครับแต่การแสดงรู้สึกว่าเที่ยวนี้การแสดงที่เรียกว่าจะกร่อยไปสักหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้จัดเป็นเรื่องมานะครับจัดเป็นชุดนะครับเป็น เล็กน้อยเรียกว่าเกร็ดของความรู้นะครับเกี่ยวกับการฝึกการหัดอย่างเช่นคุณไกรที่แสดงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการกว่าจะได้1ขวดนะครับกว่าจะขึ้นมาตั้งได้กว่าจะมาเลี้ยงตัวได้ก็ต้องใช้เวลาไปแรมเดือนเดือนทีเดียวนะครับกว่าเขาจะได้นะการแสดงเช่นนี้นี่เป็นลิงพันธุ์แสมนะครับที่เรานำมาฝึกมาหัดนะครับแล้วในโอกาสหน้าก็จะได้พบกับการแสดงของเราใหม่อีกนะครับแต่ว่าตอนนี้จะจัดเป็นเรื่องนะครับแล้วก็ตัวละครก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ จะเป็นเรื่องสนุกสนานมากนะครับแต่โอกาสนี้ตัวละครของเราเตรียมไม่พร้อมเพราะว่าได้รับข่าวว่าจะมาแสดงให้ท่านได้ชมนี้เป็นเวลาที่สั้นมากเกินไปนะครับก็ผมก็จะพยายามคัดแล้วก็พยายามจะ ใช้ความสามารถนะฮะให้มากที่จะมากได้ นะครับว่าความสามารถของลิงนั้น ถ้าหากว่าเราจะเอาจริงๆจังแล้วนะครับถ้าเราฝึกแนวนี้ไปก็ต้องขออาศัยแนวใหม่ขึ้นมาอีกนะครับเพื่อฝึกเพื่อปลือให้มีความรู้มีความสามารถต่อไปในวันข้างหน้านะครับ สำหรับโอกาสนี้ก็ผมขอสรุปนะครับว่าการแสดงในชุดนี้เที่ยวนี้นะครับมันเป็นการแสดงที่เรียกว่ากระชั้นมากเกินไปนะครับก็ผมก็เลยไม่ได้เตรียมตัวและเตรียมใจเตรียมการไว้ก่อนนะครับโอกาสหน้าก็ผมจะมีโอกาสนะครับมารับใช้ท่านใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับโอกาสนี้กับผมก็ จะขอลาท่านไปก่อนนะครับจนกว่าว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอให้ท่านโชคดีทุกท่านครับ พี่เลี้ยงลาท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับ <laughs> ประกิตลาท่านผู้ชมด้วยมานี่เร็ว ลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว มางี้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  โอกาสหน้าเราได้พบกันอาจจะไปไหนแล้วครับเนี่ยหันหน้าออกหน่อยครับหันหน้าออกหน่อยลาท่านผู้ชมทางบ้านท่านหน่อยลาครับท่าน โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับนะฮะสำหรับโอกาสนี้ลาท่านไปก่อนขอให้ท่านโชคดีทุกท่านครับ